นี่ต้นอะไรเนี่ย อุ้ย ดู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 
ที่จะได้แอบแน่
สวย
อุ้ย ผักหวาน
ไปไหน
ข้างบนน่ะ
นี้ แกพาไปไหน
พาไปหา เพื่อนพ่อ ไปแอบข้างบน น่าจะไปเก็บพริกไทย แอบอยู่ไหนสักที่นี่แหละ ได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้
ไหน
แอปเปิ้ล
เรียกดิ
แอปเปิ้ล
อุ้ยลงไปที่คลองแล้วไหม
เสียงอยู่แถวเนี้ย
ลงไปที่คลองแล้วไหม
แอปเปิ้ล เมื่อกี้เสียง อ๋ออยู่นู่น อยู่ทางนู้น ได้ยินแล้ว เห็นแล้วเห็นไหม
ถึงจะคัดเลยได้กินแน่
คลองนี้มีน้ำตลอดเลย อย่างนี้ตลอดเลย
แล้วห้วยเดียวที่เธอตั้งแคมป์แถวข้างล่างแถวนู้นอ่ะ
อ๋อ
นี่มันต้นทาง
พริกไทยสด
แล้วน้ำมันออกจาก
โอ้โห
ก็คือไอ้พนมทุ่งไง
มันยาวจากเพชรบุรีนะ
ดกมาก
อ้าวมันไม่ได้ลงมาจากทางป่าหมากเหรอ
ประมาณก็ทางนี้ไงอีกเส้นหนึ่ง
ไอ้ป่าหมากอีกฝั่งนี่หว่า
ลงเขื่อนปลาหมดแล้ว
มันมีตั้งหลายลำห้วยมารวมกัน
ๆดกจริงๆอ่ะ
คือต้นแม่น้ำปาน
อยู่ข้างบนเนี่ย
อันนี้เป็นลง
โอ้ย
ลงเส้นนคร สองแพรก จากคลองใหญ่ที่มาจาก
มันไม่ถึงแล้วอ่ะ
จากปลาหมาก
ยิ่งสูงอะ
ไว้ ที่พี่เคยพูด
นู่นเนี่ยข้างในนะ
เก็บไม่ได้
เนี่ย
มันมีตั้งหลายลำห้วยน้ำตกปะลูก็มารวมกับไอ้เส้นนี้
อันนี้มาจาก
ถ้าใช้กรรไกรแล้วมันจะไม่เห็นไหม
เด้งจาก
ไม่
ทุ่งเลย
เสียหาย
ประเด็นตรงเนี้ยนะ
ฟากกัน
มันล่มเลย
พิการปลูกที่บ้านบ้างสิหนูได้ไปเก็บ
ปลูกเหมือนกันแต่มันไม่ดกขนาดนี้มันขึ้นมานิดเดียวเองอะ
เก็บศพพี่หมูเอา
ตรงต้นมะยมอ่ะ
ไม่มาเนี่ยมาเก็บศพไปย่าง
ต้นมะยมนั่นเป็นไอ้นั่นดีปี
นี่ด้วย เอาไปปลูกมันไม่ดกเงี้ย
ดีปีอยู่ตรงนู้น
พี่การต้องไปซื้อเพกาก่อนแล้ว
แต่สงสัย แต่ดีปีอะโหดกมากที่บ้านอะ
พิการเยอะ
มันขึ้นต้นในมะยม ที่บ้านผมอะ
ให้มันเกาะต้นไม้เพราะ
มะยมอะดก แต่
สดโลละ60ถึง70 บาท
เนี่ยโอ้โหแล้ว
แต่นี่
ถ้าแห้งโลละ
ไม่ขึ้น
400-500มั้ง
เหรอ
อบแห้งแล้วอ่ะ
อยากจับสิ
เห็นทางนครปฐม
ที่เห็นพ่อนี่ยังเมาไม่พอใช่ไหม
คันหัวเว้ยคันหัวเว้ย
ขี้เมา
ขี้เมา
ขี้เมาเอาพิการไปผัด
ทาย
โอ้โห
ไงเม็ด
ยาวมากเลยอะที่แมคโครเขาขายมันสั้นกว่านี้นะ มันไม่ได้ยาวอย่างนี้นะ
เปียกพี่
เออ ใช่ โอ้ยนี่มันโอ้โหยาวเม็ดใหญ่
เหมือนเลมอนน่ะเนอะเลมอนที่แมคโครก็ไม่ได้ลูกใหญ่ขนาดนี้
ดี
มัน ดินไหมอุดมสมบูรณ์ของดิน
ดินดีอ่ะ
มันโดนด่าเยอะ
ถ้าไม่ออกจะทำฟืนบ้างแหละอะไรบ้างแหละ
ถูกต้องใช่
<laughs> ไม่ออกจะทำฟืน
ขู่ขู่ตลอดเลยนี่ไปขู่ต้นในนี่แล้วนะแมคคาเดเมียว่าจะเป็นฟืน
เออ
เดี๋ยวถ้าอีกวันสองวันมากินได้แมคคาเดเมีย
ไปซื้อเตาเผาถ่านมาแล้ว มันเป็นถ่านแน่
ไอ้พวกนี้มันน่าจะเป็นไม้เนื้อแข็ง
นี่ เหมือนองุ่นเลย
อันนี้ยาวมากเลย
อืม
โอ้ยเนี่ยอยากได้นะ
จะเอาไปกินได้ไปขายด้วย
เฮ้ยพอแล้วมั้งเนี่ยเจ้าของก็ทักแล้ว พอ
<laughs>
เวละ
โอ้ยพอแล้ว
เกินมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่มันตัดแล้วสนุกไงเฮ้ย
เฮ้ยพอแล้วเฮ้ยเจ้าของก็ทักแล้ว
มันสนุกกันเลย ดูมะนาวไอ้นั่น
ดูมะนาว
จำปรี
เดี๋ยวหมดต้นเดี๋ยวหมดต้น
จำปีเฉยๆพี่ไม่ใช่จำปรี
กี่วันจะหมด
เหรอ
นี่กะจะตัดขายด้วยใช่ไหม
แม่เสร็จยัง
ที่นี่ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่มากเลย
ฮะ แม่เสร็จยัง
ยัง
เฮ้ ขอไปถึงแม่เลย
แล้วเป็นกระสอบ
อยากกินเกี๊ยวอีกอะ
พี่หมูพี่หมู
มีกระดานบอร์ดด้วยมีบอร์ด
มาป่ะ
พ่ออยากเล่น
โอ้โหน้ำเต็ม
มีกระสุนลงน้ำป่ะ
อยากเล่นน้ำ
เปี้ย นู่น
อยากเล่น มีจระเข้ไหม
<laughs> ไปดูไปดูไปดูป่ะ นี่
กลัว
นี่ เม็ดอะไรอะ
ไม่รู้แต่เหมือนเคยปลูกกับปู่
เหรอเม็ดสีแดงเออพอ
เคยเห็น เคยปลูกด้วยมั้ง เฮ้ยแอปเปิ้ลดูดิดิ
โดดน้ำเลย
ไม่อยากเล่นพ่อเล่นด้วย เฮ้ เฮ้ย ด้วย ลึกไหมเนี่ย
อืม ดูดเลย น้ำอย่างนี้น่ากลัว
ลึกนะพี่
<laughs> ลึกเลย
ไม่มีปลาไม่มีน้ำเลย
น่าจะมีนะ ไม่รอมาตกที่นี่ดู
ไม่ลึก
ดู น้ำเต็ม หอมอ่ะ
ไปลองยื่นไม้ดูว่ามันจะลึกเท่าไหร่
ลงมา เฮ้ย ลึก
จะเจอ
เอาหัวทิ่มลงไปนะ
มันยังไม่ถึงเลยอะ
เอา
ค่อยๆลงไปอ่ะ
เฮ้ยน้ำลึกกว่าพี่
ไม้ลงไปแล้วอ่ะ
โหเฮ้ย
ลึกนี่
ลงไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยลึกนั่นนะสุดละถึงพื้นละ มิดหัว
แล้วพ่ออ่ะยืนถึงไหม
<laughs>
ไปเร็ว เร็วเร็วเร็วเราต้องเบาๆนะเดี๋ยวแม่รู้ <laughs> ให้แม่มาหาเอง เพราะเราก็หาเองเหมือนกัน
ยอดเห็นพริกไทยยัง อ้าว มาทีหลังพลาดเลย
โอ้ นี่ฝ่าย
ตรงเนี้ย พอน้ำล้นจะเป็นน้ำตก
อืม โอ้ย นี่เรือลำใหญ่เลย เหมาะนะน่าไปตกปลานะ
ได้
นะ นี่ไว้ ใส่เครื่อง มีถังน้ำด้วยรดน้ำด้วยโอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ย นี่ USA โอ้โหไม่ธรรมดานี่
ไปแล้วนะ
ไปไหนเรา ต้องเป็นต้นไม้อะไรสักอย่าง มีหล่นด้วย เต็มเลย อันนี้ต้นอะไรครับ โอ้ อ๋ออันนี้ที่เขามาผัด โอ้นี่ต้นน้ำเลียบ นี่เลย นี่ไง นี่ก็มา สับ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 ที่มาผัดน้ำเลียบหมูสับ กินกับข้าวต้มอะฮะ ออกเค็มๆหน่อยโอ้นี่ น้ำเลียบ ต้นอย่างนี้นี่เองนี่ครับ เพื่อนๆดูอ่ะ น้ำเลียบ นี่ไง นี่ครับเมื่อคืน เรามา แคมป์กันตรงนี้ครับ ได้บรรยากาศนิดหน่อย เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนครับ STyle huahinonair ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ